ก็ดีใจที่กลับมาผมบอกแล้วว่า ถ้าผมเบิกเนตรสำเร็จเลขจะเข้า
เนาะ
ใครที่เชื่อและชอบก็ ซื้อใครไม่ชอบก็ผ่านมันเป็นแนวทางทุกอย่างก็ไม่มีใครรู้บอกตัวไหนครับ ก็โปรดใช้สติวิจารณญาณเพจจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บพนันครับ ยืนยันคำเดิมครับ
อ่ะ
เพจปลอมนี่แหละไม่เฮ็ดข่อยช่วยอยู่นี่เด้อ เอาข
<laughs>
อบคุณมากๆครับทุกคน
เลขหยังก็ครับงวดนี้เลขหยังก็ครับอาจารย์
ครับ
175ครับ
ครับ
เอา
171575 ครับ
175 ครับ
เฮงๆครับ
ไม่เจ็ดก็ห้านะจะเป็นตัว
ครับ ถือว่าถือกับมาเพิ่นมานี่แหละคนที่ถือเลขเนี่ยเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดแดงในตามันแตกครับ
อืม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าก็ ถามว่าเป็นยังไงก็
เส้นเลือดแดงในตาแตกนะครับ
ผมเลยไม่ค่อยอยากสู่แสงครับ
อืม
แล้วก็เสียดายอย่างหนึ่งวันนั้นผม ไม่สบายพอดีเนาะก็เลยไม่ได้มาลุ้นด้วย
ครับ
ผมไปเห็นบรรยากาศมันลุ้นไม่มีผมเนี่ยผมว่าไม่เต็มพี่ทักไม่ผ่านเด้อไล่พี่ทักออกเด้อ
ไม่เต็ม
มันไม่เต็มที่
พี่ทักยัง
มันไม่ธรรมชาติ
มันต้อง
เฮ้เต็มเนาะ
ถ้าผมอยู่ผมกับพี่ถอนเกงเลยวันนั้น
เนาะอู้พลาดเลย
คือผมบอกพี่ยังไงถ้าเราถอนเกงไหมพี่ได้
ได้เลยเนาะ
แล้วผมเนี่ยนะผมก็ก่อนออกผมจะคือผมได้วงในมาคือ14กับ78ไปดูได้ไลฟ์สดนะครับเนาะพี่ทักก็ไม่มาบอกเพื่อน
ครับ
แต่ว่าแกโพสต์ลงเพจแกอยู่นะ
อืม
แกเอาไปซื้ออีกนะไทเกอร์ซื้อ50 บาทไอ้นี่ โอ้โหได้เยอะในเนี้ย
ได้เยอะอยู่
แล้ววงในนี่แม่นมาก2 งวดแล้ว
ผมก็ซื้อ87เลขทูปมันเลย
ก็ถึงไม่มีวงในมันก็
ก็กลับไปกลับมาครับมันก็
80 87แล้วคนมาด่าผมว่าดราม่าว่าในมึงบอกมึงให้90คือ90ก็มีก็คือแต่ว่านั่นใบแดงแต่ผมบอกว่ารอบนี้ ผมไม่มั่นใจใบแดง ผมมั่นใจเลขธูปจริงไหมเอา
ครับ ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าผมชอบใบแดงมากกว่าผมชอบเลขธูปผมสาบานเลยว่าผมพูดไปดูทุกช่องได้
ครับ
อาจารย์ย้ำตั้งแต่แรก
ใครก็รู้ขนาดนี้
ย้ำหลาย
เลย
ว่าเดี๋ยว
ทีแล้วว่า
ครับ
เราดูแล้วก็ปล่อยก่อนปล่อยตั้งแต่เขียนใส่ฝ่ามือ
เลขทูบเลขทูบครับ
ใช่
ครับ
จนมาถึงวันสุดท้าย
แล้วก็มายกกระดาษโชว์ก่อนไปเลย
ใบแดงมาปล่อยวันสุดท้ายครับ
ร้านอยากได้เสือ
โอ้เสืออยู่สำนักครับแม่
จ้ะ
แมนครับ
กับอยากได้สติกเกอร์ไปติด
เข้าไป
แม่ขอน้ำเขาอยู่สำนักได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับแมนครับสติกเกอร์ก็อยู่หันแล้วครับครับครับแม่ครับ
รถ
<laughs> ก็
อ่ะ
ผมก็บอกแล้วว่าผมชอบเลขธูปนะครับ คนก็มาด่าดราม่าเต็มเลยผมบอกอุ้ยนะเนี่ยแล้วก็วันนี้มันไม่มีคลิปจริงมันช่องความเอาไปลง
อืม ครับ
คนก็ด่ากันอีกนะว่าผมดีใจเวอร์บางผมยังไม่ได้ดีใจเลยครับเนาะ ก็ดีใจที่กลับมาผมบอกแล้วว่า ถ้าผมเบิกเนตรสำเร็จเลขจะเข้า
เนาะ
ผมบอกว่าพี่สิ่งที่ผมมาทำเนี่ย ไม่ว่าจะจักรจันทร์ร้องหรือว่ามันอาจจะเป็นธรรมชาติ หรือว่าเป็นความเชื่อก็อาจจะเป็นปาฏิหาริย์เนี่ย ถ้าผมทำสำเร็จเลขเราต้องเข้าและเลขที่เข้าก็ต้องเป็นเลขธูปปู่วันนั้นผมพูดในตอนจักรจันทร์ร้องว่าไปดูคลิปนั้นแหละผมมั่นใจเลขธูปปู่เลยตอนนี้พี่อ๋อผมยิ่งมั่นใจเพราะ
ครับ ครับ
ปาฏิหาริย์ที่ผมทำน่ะถูกต้องแล้วถ้าเลขเข้างวดนี้แปลว่าสิ่งที่ผมทำผมเปิดตาปู่สำเร็จ
ครับ
นั่นแล้วเข้าไหมทีเนี้ยก็เข้า
ร้อย
นั่นแหละคือเปิดตาท่านในแล้ว ตอนนี้เราต้องระวังว่าใครจะมาทำอะไรอีก
เนี่ยนะ
แต่ว่าก่อนเลขออกผมก็จะทำพิธีอย่างนี้ตลอด
ครับ
ไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นแจ็คสันไม่หยุดเลย
ไม่หยุดร้องเลย
วันนั้นก็มาร้องอยู่หน้าบ้าน
อืม
วันนั้นก็มาร้องอยู่หน้าบ้านคือ เนี่ยผมบอกพี่ว่าถ้าผมทำสำเร็จเลขต้องเข้าด้วย ไม่ใช่ว่าทำแล้วร้องปาฏิหาริย์ก็เกิดแล้วแต่เลขยังไม่เข้า แปลว่าเฮ้ยเราอาจจะแค่มโน แต่ว่าเราทำแล้วเลขธูปปู่ก็ยังมา แล้วก็มา 87 78ไม่ใช่87แล้ว509มันไปออกตามตัวหน้าไปแล้ว
อืม
แล้วงวดนี้แบบโอ้สะใจถ้าเราเอา9เราก็คงผิดหวังเพราะมันกลับหัว
ครับ
เนาะ
อืม
เกือบแล้วกลับหัว2ตัวด้วยนะโอ้ยเกือบนอนไม่หลับแล้วดีนะเราเอายังมาเน้น
เกือบไป ครับ ครับเลขทูป
ทูปปู่
อืม
มันก็มี80 87แล้วก็07เนาะแค่นั้นคลิปคนดู4.9 ล้านครับคลิปนั้นถือว่า
อืม
ติดไวรัลมากนะครับแล้วก็ วันนี้ก็น่าจะ5หรือ7นี่แหละครับต้องรอดูนะครับแต่แน่ๆเลย175 51 57 75ตัดเล่นครับประมาณนี้ส่วนทูปเดี๋ยวจุดเดี๋ยวก็จะบอกเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวนอยลาวเราก็ยังไม่ได้คิดเลยนอยลาวตอนนี้นะครับเนาะอ่ะ
ธุระ
เฮงๆรวยๆนะครับผมปังๆครับทุกคนครับ
ครับขอบคุณ
อ้าว
อาจารย์
ครับ
นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
หลังจากที่เลขทูป
สวัสดีครับกินข้าวอร่อยครับ
เราเข้าแล้วนะครับน้องมางวดนี้มั่นใจ
ครับ มั่นใจ
1 เมษายนนี้
ครับ มัน2 วันแล้วนะเลยถูก
ครับ
แล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ปาฏิหาริย์มันเกิดอะพี่อ๋อที่ตอนแรกก็ถามว่ามั่นใจเยอะไหม
ใช่ครับ
ก็ 90% แต่พอมาเห็นจักรยานล้อโอ้ย
ใช่เลย
โอ้โหซื้อเต็มเลยแต่ผมไม่ถูกนะลอตเตอรี่220ใบผมมีแต่87ครับ
แน่นอนครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าตรงอื่นมันได้อยู่มันพูดถึงไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนหลายคนคนที่ถูกส่วนมากก็เป็นคนที่รักและฟังเราแล้วก็เคารพไม่ได้ดูเผินๆแล้วก็ไม่ได้ดูเพจปลอมถ้าคนที่ดูเพจปลอมมันก็จะไปเห็นเลข9เลข
อืม ไปทั่ว
0 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้เน้นแต่ถ้าเลขจริงเราที่เน้นที่สุดคือเลขทูปแล้วผมก็เขียนลงตั้งแต่วันที่1แล้วก็วันที่8ผมยังโพสต์หน้าเพจอยู่เลยว่า เนี่ยผมมีข้อความอยู่เลยว่าหาเงินกลับบ้านสงกรานต์นะผมลงในแชทเนี่ย
อืม
ใช่ใช่มี
ครับ
เดี๋ยวนะ
คนพูดอยู่ครับมีคนพูด
เนี่ย มันมีหลักฐานครับมันมีวันเวลา Facebook ไม่สามารถที่จะไปเติมแต่งแก้ไขได้เพราะว่า
เราพูดไปแล้ว
เราโพสต์ไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวนะผมเลื่อนดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ8 มีนาเห็นไหมผมบอกว่าไงเนี่ยวันที่8
นี่นะครับเห็นไหมครับ
เนี่ยอ่านให้เขาฟังหน่อย
หาไว้เลยครับ16 มีนานะครับอาจารย์นตตี้ให้807 07 80 80แล้วก็87นะตรงๆนะครับเนาะ
ครับหาเงินใส่ปฏิหารครั้งที่ 3ให้คนซาใส่สงกรานต์
นะครับ 07นะครับ ให้คนซา
ซา
ซา
ใส่สงกรานต์ปาฏิหาริย์
ซาครับคนดู
ไม่ใช่ซา
ครั้งที่ 3นี่เอา
ครับ เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่วันที่8
ครั้งที่ 3
มีนา
นี่ครับ
คือผมก็ลงอย่างนี้ไปอยู่แล้วแล้วผมไม่ได้พูดถึง90
ครับ
นี่หลักฐาน
เลย
ครับ
ไปดูหน้าเพจ
นะครับการที่อาจารย์ลงไว้นะครับ
ใช่อาจจะมีอยู่ว่าชอบเลขวิ่ง9กับ0แต่ที่เน้นก็คือไห่โคซาจงการคือ8 8 0 8 7มันแค่3หางเอง
ครับมีหลักฐานชัดๆเลยครับ
ครับ คือมันไม่ได้มโนแต่บางคนที่มาด่าเราเขาอาจจะไปดูเพจปลอมครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ใครที่เชื่อและชอบก็ ซื้อใครไม่ชอบก็ผ่านมันเป็นแนวทางทุกอย่างก็ไม่มีใครรู้บอกตัวไหนครับก็โปรดใช้สติวิจารณญาณเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับยืนยันคำเดิมครับ
ฮะ
เพจปลอมนี่แหละมึงเฮ็ดข่อยช่วยอยู่นี่เด้อ เอา
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับทุกคน
เลขหยังก็ครับงวดนี้เลขหยังก็ครับอาจารย์
ครับ
175ครับ
ครับ
เอา
17 15 75 ครับ
175 ครับ
ไม่ 7ก็ 5นะจะเป็นตัว
เฮงๆครับ ครับ
แค่
คือสามตัวเป็นสามตัวเนาะ
น่าจะเป็นเลขชุดใบแดงครับแต่ว่า
ใบแดงอ่ะ
อาจจะอยู่ในนี้แหละ
แต่เป็นใบแดงงวดนี้มีลุ้นครับผมบอกเลยมันมีที่มาเลขนี้มีที่มา
มีลุ้นมีลุ้นครับ เอาขอบคุณครับ
เลขนี้มีที่มา
บอกได้เลยว่า
อาจารย์ครับ
ครับมี
มีที่มา
เดินทางไป
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ธุระก่อน
ับ
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
เวลาก่อน
อาจารย์ไอ้
นะ
ครับ
แม่วนิดาทำบุญ
1
อืม
เมื่อ
จื้อกินแล้วบ่แม่นะ
คืน วันคืน
ถูกอีกแล้วเอาแม่วนิดาถูกอีกแล้วครับ
เพิ่นโอนมา
อนุโมทนาบุญกับแม่มณีดาด้วยนะครับเด้อัสาธุครับอาจารย์ข้าได้มีโอกาสเบิ่งผ่อนไล่อยู่
คร บ
เออ
ครับ
วันที่25เพื่อนว่าจะมา
โอ้
เอาหัวหมูมา9 หัว
ได้ครับฝากว่าแม่ในเด้อ 17หาเด้อผู้หลอดเด้อ
เอาละ
ครับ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 
นะครับสาธุกับแม่ครับนี่คนนี้
ครับ
นี่คนจะถูกคนจะถูก
ศรัทธาถูกตลอดอยู่แล้ว
ถูกตลอด
พี่อ๋อถูกนี่
ถูกครับ
เฮ้ย อยู่แก๊งเดียวกันแล้วไม่ไล่ออกแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณมาก
ไปก่อนนัดผู้
นะครับเลขนี้
ครับ
กำกับไว้
มาแล้วนะครับเลขวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ
อาจารย์ไปธุระนะครับ
เราไปดูแลเดี๋ยวจุด
วันที่ 1
เลข
ลาวต่อ
จะเป็นน่าจะเป็นใบแดง
เมษายนนะครับ
เดี๋ยวเรามาค่อยมาเอาลาวต่อเนาะ
ขอบคุณครับ 1 7
175
ไปดูแลกันด้วยแม่เด้อพอเด้อ
เลขสวยนะ175เนี่ยสวยเลขสวยมาก
ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปจุดลาว ครับ นี่หมอผมกับฟอเพิ่นครับ
ครับ
อ๋อส่งเล่น
เดี๋ยวรออาจารย์
พี่อ๋อถ้าผมอยู่วันนั้นนะ
ได้วิ่งเลย
แล้วบรรยากาศจะคึกแล้วก็คนจะแตกเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดขึ้นไงถ้าผมไลฟ์เนี่ยกระแสบึ้มเลย
ครับ ครับ
จะดังเหมือนจักรจันทร์บอกแล้วมั่นใจมากในทูบอ่ะพูดแล้วพูดอีกอยู่
จักรจันทร์ร้องตลอดเลยวันนั้นน่ะ
เขาถามหาอาจารย์เรียนไม่อยากอะไรก็เลยบอกว่าอาจารย์
เสียดายอ่ะ
ร้องตลอด
ถอดส่งแวนนะผีได้มือใส่กางเกงรอแล้ววันนั้นเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง
ไปแก้ทีหลังครับ
ครับงวดนี้ถอดก็ได้
อาจารย์
ตามไปก่อนครับ
ทบสองงวดบ่
อาจารย์ไปธุระก่อนนะครับ
ทบสองงวด
นี่เราก็มากินต่อ <laughs> แห้งหมดแล้วครับ
ต่อ
<laughs> คุยกับอาจารย์จนแห้งหมดแล้วครับ ไม่ได้คิดว่าจะเจออาจารย์ที่นี่เลยครับเนี่ยพวกผมมากินข้าวครับ
เนาะ
นี่ก็มากินเขาคือว่าไปเจอคนดอก
ครับ ครับอันนั้นก็มากินข้าวปะครับ
ครับบังเอิญ
มาจากไสครับทางนู้น
มาจากขอนแก่นครับ
มันจา
นะมันใจบ่เอ้
โอ
เอ้า
้
ยมันจา
ครับ
ซุปหมวกแดงมันซุปมัน
ครับ
หมึกแดงบ่
บัวแดงเนาะ
มากินข้าวก็ได้เจออาจารย์พอดี
อยู่ใกล้ๆกับ มันจาคือกันหมา
ครับมาเด้อแซ่บๆเนี่ยอร่อยเด้เนี่ยต้ม
ใช่อาจจะมีอยู่ว่าชอบเลขวิ่ง90แต่ว่า
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ
แต่ที่เน้นก็คือไอ้โคตาจะมาคือ8 8 0 8